ที่ชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า ตุลานะคะ คุณได้พลังงาน The Sun นะคะ ส่วนเขาได้พลังงานสามคทา วันนี้ดวงดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ The Sun ก็หมายถึงความสดใส อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะเจอคนที่มีความจริงใจนะคะสามคทาหมายถึงคนที่มองอนาคตร่วมกับคุณ หรือหมายถึงคนที่คุณรอคอยมานานนะคะไพ่ Express Your Love นะคะ จะมีการสารภาพรักการเปิดเผยความในใจ You ready ก็หมายถึงคุณพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขานะ ถ้าใครเล็งๆกันอยู่มีโอกาสได้สารภาพรักกันนะคะ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ ในกรณีที่คุณมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะ เป็นวันดีๆที่จะใช้เวลาร่วมกัน อาจจะเคยตกลงใจว่าจะพากันไปไหนไปเที่ยวนะคะ หรือว่าทำอะไรร่วมกันดีๆเนี่ย แล้ววันนี้เป็นเป็นวันที่มาถึงแล้วนะคะ พลังงานดีมากนะคะ จะมีการแบบปรองดองกันหรือว่าการพากันไปทำในกิจกรรมที่ตั้งใจจะทำอะค่ะไพ่ You Ready ก็หมายถึงตอนนี้แหละนะคะ ถึงเวลาแล้วเนาะ